ไปเรามาเที่ยวสยามดิสคัฟเวอรี่ Siam Center กันนะครับมาดูช่วงก่อนปีใหม่ว่าเป็นยังไงบ้างนะ คือจะมีต้นคริสต์มาสตรงนั้นมีกันดั้มตัวน้อยๆด้วย กันดั้มเด็ก เด็กน้อย ปีที่แล้วผมจำได้ว่าเพิ่ง มาถ่ายเองอ่ะเป็นน้องหมูมูอะไรสักอย่าง ปีนี้เหมือนจะเป็นเหมือนออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะครับ เดินลงนี่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน สนามฟุตบอล <laughs> เรียกถูกเปล่าไม่รู้คล้ายๆสนามฟุตบอลเล็กๆนะครับมีโกด้วย ปีนี้ก็จะแตกต่างจากปีที่แล้ว ตรงนี้มีต้นคริสต์มาสด้วย
นั่นนะเพราะว่าด้วยช่วงนี้มันนั่นด้วย
ได้หวือหวามาก
รื่นเริงเขาก็แค่ปรับไม่ให้มันนั่นเกิน
มีกระดุงกระดิ่ง <laughs> อันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะนะ ผสมผสานกันหมดเลยมีกระดิ่งกระดิ่งด้วยนะไอ้นี่น่ารักดีอ่ะ ฮิปโปอ๋อหมูเด้งว่ะ คล้ายๆหมูเด้งเลย
แม่มะลิหมูเด้ง
อ๋อมีสองตัว ป่าเดินเล่นเดินเล่นต่อไป เอ็นดูนะเนี่ยทำน่ารักอยู่ เราโอ้ยนี่ตรงนี้มีอะไรทางขวามือ มีสไลเดอร์เหรอ
ป๊อปมาร์ทไง
อ๋อป๊อปมาร์ท
ปีที่แล้วป๊อปมาร์ท
เราไม่ค่อยได้มาแถวนี้เลยเนาะปีละครั้งได้ละมั้งสยามเนี่ย
ปีนี้ ใช่ป่ะ ปีที่แล้วมันจัดข้างนอกใช่ป่ะปีนี้มันก็เลยจัดข้างใน
โอ้ ห้ามนั่งหรือตี มีสไลเดอร์ด้วยนะเนี่ย ปีที่แล้วที่เหมือนเป็นจรวดป่ะไม่ใช่ปีที่แล้วป่ะมัน ที่เหมือนเป็นจรวดที่เรามันขึ้นไปข้างบนได้อ่ะใช่ปีที่แล้วเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อ เออเออ น่าจะปีที่
เอ๊ะกันดั้มอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันดั้มหน่อยมันอยู่ข้างนอกตรงเนี้ยเมื่อกี้ที่เรามองมา เดี๋ยวขอชะเง้อดูนิดนึง มีสไลด์อุ้ยเด็กเด็กอยู่ตรงนี้อ๋ออยู่ข้างหลังกันนะ น้องกระโปรงเปิด <laughs> bye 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 อ่านดูพ่อแม่ก่อน bye bye เลย
กระโปรงเนี่ยดูกระโปรงดู
bye bye นี่กันดั้มตัวน้อยน่ะ เอาออกตรงนี้ได้เลย ดูกันดั้มกัน ขออนุญาตเข้าไปหน่อยนะครับเนื่องจากเราผอม โอ้น่ารักดีนะตัวแบบ
น่ารักกว่า อย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปออกประตูนั้นมีต้นคริสต์มาสนะครับเดินเข้าชั้นหนึ่งไปก่อน อ๋อให้เฉพาะเด็กกันเนาะ
ซื้อตั๋ว
อ๋อผู้ใหญ่ <laughs> ผู้ใหญ่ก็ได้
เขาไปดูลูก
ต้องซื้อตั๋ว ขอลุงเล่นได้ไหม อืม ก็ยังมีหมูเด้งอยู่นะ กับแม่อะไรมะลิเหรอชื่ออะไรล่ะ
แม่มะลิ
แม่มะลิ
ไม่รู้เดาเอานะว่าน่าจะเป็นแม่มะลิ กับหมูเด้ง
เออออกขวาดิ ไปป๊อปมาร์กอีกแล้ว
ป๊อปมาร์ทนี่กินหมดเลย
แต่ประตูนี้จะเป็นต้นคริสต์มาสแต่อยากไปถ่ายต้นคริสต์มาสโมเดล เอ็นดูนะสวยมาก ก็ไปถ่ายด้านหน้าก็ได้ เอาต้อมก็นึกว่าเป็นแบบ พลาสติกแบบอ๋อเป็นสองต้นนะมาถ่ายตรงนี้ก็ได้ โหกลางคืนน่าจะเปิดไฟแล้วสวยนะเนี่ย
ไอ้ ที่แบบว่าเอามาแบบว่าผ้าเจ็ดสีอ่ะ
มีผ้าเจ็ดสีสามสีเจ็ดสี ปีหน้าปีไก่ใช่ไหม
ฮะ
ปีหน้าปีไก่ออก
ใช่ ผ้าเจ็ดสีไงส่วนใหญ่พวกนี้เวลา
รู้ไหมว่า ทำไมตามศาลนะถึงมีม้าลาย ทำไมคนถึงถวายม้าลาย เพราะว่ามันเพี้ยนมาจาก มันมีวัยรุ่นอ่ะกำลังจะไปไหว้ศาลแล้วถามว่าหนูจะต้องเอาอะไรมาไหว้ ป้าก็เลยบอกว่าเอามาลัยมาไหว้ลูกไปซื้อมาลัยมาไหว้แต่เด็กอะฟังเป็นม้าลาย
อ้าว อ้าว
ก็เลยไปซื้อม้าลายมาจริง
ใช่เหรอ ตกลงอันนี้คือจริงเหรอ
จริงจริงมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาฟังเพี้ยนพอมีคนถวายม้าลายปุ๊บคนอื่นก็ซื้อม้าลายมา ถวายแทน ป่าเจอป๊อปใหม่อีกแล้ว ก็ตรงนี้ต้นคริสต์มาสสวยนะครับเนี่ย ป๊อปมาอีกแล้ว ป๊อปมาคลองสยามไปแล้วนะครับตอนนี้ ฮะ อะไร
อัดอยู่
ฮะอัดอยู่
นี่ มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยเนาะ
ก็คนไทยทำงาน <laughs> คนไทยทำงานกันหมด
ต่างชาติทั้งนั้นเลย น่ารัก
อ๋อเฮ้ยที่ดอนเมืองหรือที่สุวรรณภูมิที่เขาถ่ายอ่ะเฮ้ยมาแล้วหุ่นยนต์น้องหุ่นยนต์มาแล้วจ้ามันก็ไม่มีกระดาษชู่วางอยู่ข้างหน้าไง
ทำไม
แล้วพอมันผ่านไปปุ๊บว่ามันก็ผ่านไปเลยใช่ป่ะไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บก็ยัง
เออ <laughs>
<laughs> คนนั้นขำเยอะเลยอ่ะ
มันไม่ได้เป็นเก็บขยะมันตัวขัด
มีคล้องพวงมาลัยด้วยอ่ะ
มันตกแต่งเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
เหมือนอะไร เนี่ยมีต้น
วันบางกอกอ่ะ
วันแบงกอก อ๋อ
วันบางกอกไอ้ที่ไทยอ่ะ
วัน อ๋ออ๋ออ๋อ
งานไทยอ่ะที่มันเป็นไทยอาร์ตอ่ะ
อืม
ที่มันขาย
สวยดีเนาะ
ที่เราไปไหว้นั่นแหละที่เราไปไหว้ เทพนมทั้งหลายอ่ะ
อืม
ที่เราไปถ่ายรูป ดูดิ
อืม ติดไอ้เนี่ยเพชร
ดูด้านหน้าสามล้อสิเอ้ยดูตัวสามล้อสิ
ติด
ตกแต่งซะ
อ๋ออ๋อไม่ใช่เพชรขอโทษทีเป็น เหมือน ใส่ลุงคริสต์มาส
แต่ถ้าวิ่งจริงอะหลุดหมด
ตีไปถ่ายรูปไหมเข้าไปนั่ง เนี่ยขึ้นไปนั่งได้ตรงโน้นน่ะฝั่งนู้นน่ะเข้าไปฝั่ง พอ โอเค
ไปไหม
ก็มีหมูเด้งด้วยนะครับแม่ อ๋ออันนี้เหมือนตรงข้างหน้าเมื่อกี้เลย อ๋อนี่ออกแล้วเพื่อนๆออกจากสยามใช่ไหม กำลังจะเข้าพารากอนใช่ไหม
พอมันตกแต่งอย่างนี้แล้วมันดูแล้วรูมันเล็กลง
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวผมจะเข้าสยามพารากอนนะครับ
เพราะเราไม่ ได้เชื่อ
หรือจะขึ้นข้างบนลานมีอะไรก็ ไม่เป็นไรข้างล่างก็ได้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ